สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพี่เจ้าจะมีไปอีเวนต์นะ แล้วก็คิดว่าชุดของเราถ้าปล่อยผมตรง หรือว่าทำผมลอนแบบที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆเนี่ยมันก็จะดูแบบรุ่มร่ามพลุงพลังนิดนึง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะลองเปลี่ยนทำทรงผมทรงใหม่ๆดูบ้าง ซึ่งเคยลองทำแล้วหนึ่งครั้งถ้วนนะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันก็รับกับหน้าของพี่เจ้าดีเหมือนกัน วันนี้ก็จะมาแชร์ไอเดียเผื่อว่าใครหาทรงผมทรงใหม่ๆที่อยากจะออกงานนะคะ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สิ่งที่จำเป็นมากๆที่ทำให้ผมของเราดูสวยมากขึ้นก็คือเครื่องหนีบผมอัตโนมัตินั่นเอง พี่เจ้าก็ยังคงใช้ของ Vivid and Vogue เหมือนเดิมนะ เป็นเครื่องที่ใช้ทนมากๆใช้มาหลายปี สิ่งสำคัญเลยก็คือการทำให้ผมมีความเรียบตรงเรียงเส้นสวยนะคะ ทุกคนวันนี้พี่เจ้าจะทำผมทรงที่มัดรวบค่อนข้างที่จะมัดตึงนั่นแหละ แต่ว่า ผมข้างหน้าพี่เจ้าไปซอยมา เพราะฉะนั้นมันจะมีความสั้นนะ วันนี้ก็เลยจะได้ทรงอีกทรงหนึ่งที่ดูแปลกตาไปนะคะ ทุกครั้งก่อนที่พี่เจ้าจะทำผมลอนเนี่ยก็จะหวีผม ให้เรียงเส้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการบำรุงผมเพื่อปกป้องผมจากความร้อน วันนี้พี่เจ้าใช้ L'Oreal Elseve ตัวนี้นะคะทุกคน ไปตามซื้อกันได้เลยนะ ก็ถือว่า บำรุงผมได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ช่วยปกป้องผมจากความร้อนเอ่ยใดดีงามมาก ผมของเราก็จะมีความนุ่มลื่น เรียบลื่นมากขึ้นนะคะ เวลาที่ทำลอนผมก็จะดูผมดูเงาดูเป็นลอนสวย วันนี้อาจจะไม่ได้แบ่งผมแบบเป๊ะเวอร์มาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะมัดผมนั่นเองนะ แบ่งผมแสกกลางเหมือนเดิมก็คือง่ายสุดแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็จะใช้เวลาม้วนผมแป๊บเดียว เพราะว่าเราต้องการลอนที่ดูเป็นธรรมชาติ จับมาทีละช่อแบบไม่ได้ตั้งใจมากนะคะ จะเห็นว่าพี่เจ้าค้างเครื่องม้วนผมไว้แป๊บเดียวเองนะคะ เพราะวันนี้เราอยากได้ลอนที่ดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวผมด้านหน้าที่มีการซอยเนี่ยพี่เจ้าก็จะมาเก็บรายละเอียดสุดท้ายเลยนะคะ แค่แป๊บเดียวค้างไว้แป๊บเดียวเท่านั้นก็ได้ลอนที่เป็นทรงแล้วนะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แค่นี้พอ แล้วเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเซ็ตตัวสักนิดหนึ่งนะคะทุกคน Vivid and Vogue นี่ก็คืออันนี้ไม่ได้สปอนอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องม้วนผมหรือว่าตัวบำรุงผม อันนี้คือทำเองใช้เองซื้อเองทั้งหมดทุกอย่างเลยนะคะ พอหลังจากที่ผมเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะ พี่เจ้าจะยังไม่หวีผมนะทุกคน เพราะว่าเราอยากดูก่อนสิว่าเวลาที่เรามัดขึ้นเนี่ย ได้ลอนที่เป็นแบบไหนนะคะ อันนี้พี่เจ้าก็จะมัดแบบรวบตึงไปเลย เห็นไหม ทุกคนดูดิ เวลาที่เราทำลอนผมแล้วอะเวลามัดผมมันจะทำให้เพิ่มวอลลุ่มเพิ่มความสวยให้เส้นผมไปอีกนะคะ ยังไม่ต้องหวีทั้งเส้นผมนะ หวีแค่ตรงนี้ก่อนก็พอ แล้วเราก็ค่อยหวีทั้งเส้นนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราโอเคกับลอนประมาณนี้แล้วนะ เพราะว่าเวลาที่เราหวีอะเส้นผมมันจะมีความเป็นธรรมชาติ ฟุ้งๆ สวยมากขึ้น เหมือนกับเป็นการดูเชิงก่อนว่าเราอยากได้ลอนประมาณไหน ถ้าหวีแบบนี้ลอนก็จะฟุ้งๆขึ้นค่ะ พี่เจ้าคิดว่าจะใช้ความสูงประมาณนี้นะคะ แล้วเราอย่าเพิ่งมัดผม เพราะว่ายังมีผมข้างหน้าที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะปล่อยมาใช่ไหม นี่คือส่วนที่พี่เจ้าไปสไลด์เพิ่มนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ย เราก็จะเอาส่วนที่มันอาจจะมัดไม่ค่อยได้ มาแบบนี้นะ ความสวยของการทำผมแบบนี้ก็คือไม่ต้องเป๊ะมากค่ะ ให้ผมข้างหน้ามันแบบยุ่งๆฟุ้งๆบ้าง ตรงนี้เราก็จะหวีให้เป๊ะขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความเรียบความสวยความเนียบของผม แล้วก็มัดผมเลยค่ะ ใครที่อยากให้ผมมันแน่นขึ้นก็ใช้ยางสองเส้นนะคะ ซึ่งยางอันเนี้ยพี่เจ้าใช้ของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะ เป็นอะไรที่ดีเกินคาดมากๆ เขาเป็นเหมือนผ้าแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นที่ดีมาก คือเราจะดึงยืดแค่ไหนก็ได้อะค่ะ ผมข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนไหนที่เราอยากเพิ่มลอนน่ะ เราก็สามารถเพิ่มได้อีกนิดนึงนะคะทุกคน เมื่อกี้เราหวีใช่ไหม ลอนเราก็จะเป็นแบบคลายนิดนึง แล้วก็สามารถมายำได้สักนิดนะคะ ต่อไปด้านหน้า พี่เจ้าก็จะแสกกลางผมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะม้วนลอนไปเลยค่ะ ลอนนี้อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะสำหรับผมข้างหน้า จะได้ลอนแบบนี้ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเย็นให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาคลี่คลายเขาออกนะทุกคน ส่วนด้านหน้าพี่เจ้าจะย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอเราเซ็ตแล้วมันก็จะโอเคขึ้น ขอหวีเพิ่มความเนียบอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนไหนที่เราอยากให้เป็นลอนเพิ่ม เราก็ม้วนเพิ่มได้อีกนิดนึงนะคะทุกคน ในระหว่างนี้นะคะ เราจะเซตผมให้มีความเนียบมากขึ้นนะ พี่เจ้าก็จะใช้ตัว Gatsby รุ่นนี้นะคะ กลิ่นเขาก็จะแบบหอมๆ แล้วก็สามารถป้ายไปบริเวณที่เราอยากจะเก็บให้ผมมีความเรียบร้อยมากขึ้นอ่ะ ป้ายไปเลยแบบง่ายๆ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือทรงผมที่พี่เจ้าเซตไปออกงานในวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็ลอนข้างหลังก็คือแบบเป็นธรรมชาติสุดๆ ข้างหน้าก็ดูมีอะไรนะ เปลี่ยนเปลี่ยนลุคกันบ้างนะคะ ชีวิตของเราจะได้สนุกแล้วก็สดใสมากขึ้น ถ้าใครอยากลองทำตามก็เปิดคลิปนี้แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะ ใช้เวลาไม่นานเลย ประมาณแค่สิบกว่านาทีนิดๆเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้ผมทรงที่สวยง่าย พร้อมออกงาน พร้อมไปเที่ยว พร้อมถ่ายรูปเก๋ๆแล้ว สำหรับวันนี้พี่เจ้าก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมีไปอีเวนต์ต่อ เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะ แล้วก็ถ้าใครที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้พี่เจ้าก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วคนที่ยังอยู่กับพี่เจ้าติดตามกันเสมอมาเลยก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันแล้วชอบในสไตล์การทำคลิปของพี่เจ้าก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะ เพราะว่าพี่เจ้าจะปล่อยคลิปที่น่าสนใจเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้พี่เจ้าต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ